สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้ว ในเรื่องราวเกี่ยวกับสมุนไพรดีๆ ว่านดีๆ แล้วก็ความรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญาไทยนะคะ ที่เราจะเอามาบอกเล่าสู่กันฟัง แล้วก็ยินดีนะคะ ถ้าใครที่มีข้อมูลมีเกร็ดความรู้อะไรต่างๆ แล้วจะมาแลกเปลี่ยนกันในคอมเมนต์นะคะ เพื่อที่ว่าจะเป็น เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเป็นความรู้ที่จะสะสมไปถึงคนรุ่นต่อไปนะคะ ถ้าใครมีประสบการณ์โดยตรงก็ เม้นกันเข้ามาเลยนะคะ วันนี้เรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดถึง ถ้าใครได้ติดตามข่าวข่าวหนึ่งที่ดังมากอยู่ในตอนนี้นะคะ ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจที่เกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรภูมิปัญญาไทยแล้วก็ แพทย์แผนไทยก็คือเรื่องของประเด็นยาสั่งนะคะ ขึ้นชื่อว่ายาสั่งเนี่ย ถ้าถ้าเป็นคน ที่ที่ชอบศึกษาค้นคว้าเรื่องนี้ หรือว่ามีความเชื่อเรื่องนี้จะรู้ว่า มันมีอยู่จริง แต่มันก็ยังคงเป็นสิ่งลึกลับที่ว่า แล้วตกลงยาสั่งมันคืออะไรกันแน่ แล้วก็ มันร้ายกาจขนาดไหนร้ายแรงขนาดไหนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือ ถ้าโดนไปแล้วเนี่ย เราจะแก้ได้ยังไงบ้างนะคะ วันนี้ก็ก็จะขอรวบรวมความรู้ จากตำรับตำราจากบทความที่มีคนพูดคนเขียนเอาไว้นะคะ จากเรื่องราวที่มีการเรียบเรียงเอาไว้มาตั้งแต่โบราณ มาสรุปให้ฟังว่า ยาสั่งคืออะไร แล้วเขาแก้กันยังไงนะคะ ส่วนที่ว่ามันจะได้ผลหรือไม่มันใช่หรือไม่เนี่ย ก็ฝากไว้ให้อยู่ในวิจารณญาณในการรับชม แต่ที่สำคัญก็คือ เรื่องทุกเรื่องควรมีบันทึก ในเมื่อมีสิ่งที่เกิดภัย ขึ้นมาในโลกนี้มันมันก็ต้องมีสิ่งแก้จนได้ เพียงแต่อะไรจะแก้ได้ นั่นก็อยู่ที่การสืบเสาะค้นหาค้นคว้าหากันต่อไปว่าสิ่งใดที่จะใช้แก้ของพวกนี้ได้นะคะ อ่ะก่อนที่เราจะมาพูดถึงตัวแก้เราก็มาพูดกันถึงเรื่องของยาสั่งก่อนขออนุญาตอ่านนะคะ ว่ามีการค้นคว้าเรียบเรียงรวบรวมเอาไว้ว่ายังไงบ้างนะคะ ในเว็บไซต์ของ แซก Conference ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ได้พูดถึง ยาสั่งเอาไว้ว่า เอกสารพื้นเวียงน่านฉบับวัดพระเกิด ได้บันทึกเรื่องราวของท้าวครานเมืองผู้สร้างแห่ง ผู้สร้างเมืองเวียงแช่แห้ง ถูกลอบวางยาพิษโดยการฉาบฉาบยาพิษไว้บนผ้าที่นำมาบรรณาการ เมื่อเอามือจับพิษก็แล่นเข้าร่างกายถึงแก่ชีวิต จดหมายเหตุวันวริศ บันทึกเรื่องราวการขึ้นครองราชบัลลังก์ของท้าวศรีสุดาจันทร์ พระสนมเอกของพระเจ้าชัยราชาว่าใช้วิธีเจือยาพิษให้แก่พระสวามี จากนั้นจึงวางแผนปลงพระชนสมเด็จพระยอดฟ้า พระราชโอรสของสมเด็จพระชัยราชา ด้วยการใช้เวทมนต์และวางยาพิษ หรือการมีกฎหมายลงโทษผู้วางยาผู้อื่น ด้วยการเฆี่ยนและปรับเงิน หากผู้ถูกวางยาถึงแก่ความตาย ก็ให้ประชานประหารชีวิตผู้วางยาด้วย คือจะมีจะมีกฎหมายฉบับหนึ่งของไทยนะคะ สมัยพญาอนุมานราชธนได้เคยบันทึกเอาไว้เลยเกี่ยวกับเรื่องของยาพิษยาสั่งแล้วก็โทษของคนที่วางยา ถ้า กฎหมายจะบอกระบุไว้เลยว่าคนวางยาจะถูกลงโทษอย่างไร แล้วก็ถ้าผู้ถูกวางยาถึงแก่ความตาย จะมีบทลงโทษอย่างไรบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวทางทางเราจะค้นคว้ามาเพิ่มเติมเพื่อให้เห็นว่ามันมีหลักฐานของสิ่งนี้มาตั้งแต่โบราณจนถึงขั้นมีการออกกฎหมายมาเลยนะคะ ทีนี้มาดูซิว่ากลุ่มไหนที่ขึ้นชื่อบ้างเรื่องยาสั่งนะคะ ก็มีการรวบรวมเรียบเรียงเอาไว้ว่ากลุ่มที่มีชื่อเสียงเรื่องยาสั่ง มักจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์เขมร กุยที่อยู่ทางอีสานใต้ หรือจังหวัดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา แล้วก็กลุ่มที่อยู่จังหวัดทางภาคใต้ แล้วก็กลุ่มชาวชาติชาติพันธุ์ทางภาคเหนือ แล้วก็กลุ่มอีสานแถวอำเภอปักธงชัย ส่วนของกลุ่มที่ อยู่นครราชสีมานี้มีตำราหลายเล่มระบุเอาไว้นะคะ แล้วก็เป็นที่รู้กันนะคะ พระยาอนุมานราชธนได้บันทึกเรื่องการทำยาสั่ง ตอนเดินทางไปแถวอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมากับคณะในช่วงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ว่า ยาสั่งนั้นทำจากว่านบางชนิดนำมาบดผสมเข้ากับกระดูกงูเห่าไฟ เมื่อจะใช้ก็นำผงนี้จำนวนเล็กน้อย ไปใส่ในเหล้าคนที่กินเข้าไปก็จะตายภายใน สี่ถึงห้า ชั่วโมง เว้นแต่จะได้รับยาแก้ทันเวลา จริงๆสูตรของการทำยาสั่งเนี่ยจะมีหลายสูตรมากนะคะ ก็ คงจะต้องไปศึกษากันอีกทีว่าเขาใช้สูตรอะไรบ้าง แต่ให้เป็นการศึกษาเชิงสร้างสรรค์นะคะ ไม่ใช่เป็นการศึกษาเพื่อทำลาย คือศึกษาเพื่อให้รู้วิธีแก้ ให้รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันมีอยู่จริง เราจะได้ไม่ประมาท คอยระวังไม่ไปกินน้ำกินอาหารอะไรสุ่มสี่สุ่มห้า แต่ไม่ใช่ศึกษาเพื่อที่จะไปทำร้ายคนอื่น กรรมอันเกิดจากสิ่งนี้แม้จะกฎหมายจะเข้าไปไม่ถึง แต่ว่ากฎแห่งกรรมมีจริงนะคะ แล้วก็ให้ผลตรงตามกรรมของแต่ละคนที่กระทำเสมอ เพราะฉะนั้น ก็อย่าไปทำสิ่งนี้เลย การใช้ยาของทางอีสานใต้หรือเขมรก็คล้ายกัน มีชนิดที่กินแล้วถึงแก่ความตายเลย หรือต้องกินอาหารที่คนวางยากำหนดไว้หรือสั่งเอาไว้ นั่นแหละค่ะคือที่มาของ ยาสั่ง เขาจะสั่งอยู่สองอย่าง หนึ่งคือสั่งอาหารประเภทไหนกินแล้วจะตาย สองคือสั่งเวลาตาย หมายถึงว่ากินเข้าไปกี่วันแล้วจะให้ตาย นะคะ ท่านพญาอนุมานราชธนได้เล่าว่ากำหนดให้ออกฤทธิ์หลังจากการกินอาหารหรือเครื่องดื่มเฉพาะ โดยพิษจะกำเริบหลังจากกินอาหาร อาการกำเริบจากพิษจะทำให้ปวดหัว น้ำลายฟูมปาก เป็นลมชัก ขากรรไกรแข็ง รักษาไม่ทันก็ถึงแก่ความตาย อีกลักษณะหนึ่งคือมีอาการง่วงนอน พอนอนหลับไปแล้วก็ขาดใจตายเลย ถ้าอย่างนั้นที่เป็นไหลตายกันเยอะๆนี่มันเกี่ยวไหมเนาะ สภาพศพ สภาพศพนะคะ จะมีสภาพเล็บมือเล็บเท้าหลุด ผมร่วงเกือบหมดหัว หรือบางคนก็บันทึกเอาไว้ว่า เล็บมือเล็บเท้าจะดำนะคะ ยาพิษอีกแบบเป็นยาที่ออกฤทธิ์บนผิวหนังจะป้ายหรือดีดใส่เหยื่อ จะทำให้เกา คันและเกาจนเกิดแผล พิษยาก็จะซึมเข้าไปในแผลทำให้เน่าน้ำเหลืองไหลออกมา น้ำเหลืองนี้ไปโดนตรงไหนของร่างกายก็จะเกิดแผลเน่าเปื่อยลุกลาม ส่วนภาคใต้ก็จะใช้อีกสูตรหนึ่ง มีการจับตัวสัตว์เอามาผสมกับ รากไม้ตากแห้งชนิดหนึ่งแล้วก็ ก็มีรายละเอียดอยู่นะคะ เอาเป็นว่าเราไม่เล่าแล้วกัน เนาะ ทีนี้ เมื่อเราสงสัยว่าจะโดนยาสั่ง จริงๆแล้วในวงการว่านยาหรือสมุนไพรอ่ะเขาก็มีการพูดถึงกันว่าจะมีอะไรเป็นสิ่งที่แก้บ้าง มันคือเหตุผลที่ทำให้คนโบราณเนี่ยเขาจะไม่กินข้าวกินน้ำบ้านใครสุ่มสี่สุ่มห้านะคะ ถึงแม้จะรู้จักกันก็แล้วแต่ยิ่งไม่รู้จักกันเนี่ย เขาจะไม่กินเลย หรือถ้าจำเป็นต้องกินเขาก็จะมีเครื่องมือตรวจ ก็อาจจะเป็นว่านขอทองแก้ว่านทองถอนหอกโมกขศัพท์ว่านถอนโมกขศัพท์หรือเป็นงาเป็นงาช้างหรือเป็น โลหะเงินนะคะเพราะนั้นจริงๆการสวมแหวนสวมเครื่องประดับหรือการพกว่านยาอะไรต่างๆเนี่ยเขามีเหตุผลแล้วมันก็สอดคล้องกับความจำเป็นที่เขาจะต้องใช้ในเวลาที่ฉุกเฉินขึ้นมานะคะก็มันก็จะมีเรื่องราวเรื่องเล่าเยอะแยะไปหมดคือยิ่งยิ่งติดตามยิ่งค้นคว้าก็จะพบกับเรื่องความรู้ที่น่าสนใจมากๆนะคะไม่ว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อสิ่งเหล่านี้มันมีอยู่จริง นะคะการไม่ประมาทก็คือทางรอดของเรานะคะ ทีนี้เขามีการพูดถึง ยาที่แก้พิษยาสั่งหรือว่ายาพิษต่างๆเหล่านี้มีทั้งแบบยาผสมยาเดี่ยวยาตำรับ เราลองมาดูตำราโบราณ ตำราเก่ามากๆที่เกี่ยวกับว่านนะคะที่พูดถึงตัวแก้พิษยาสั่งตัวแรกเลยว่าเขาใช้อะไรนะคะ ตัวแรกที่จะนำเสนอก็คือ ตัวนี้ค่ะ ย่านางแดงย่านางแดงนี้จะมี ลักษณะที่ใกล้เคียงกับย่านางเขียวหรือว่าย่านางที่เอาไปคั้นกินกับหน่อไม้นะคะย่านางแดงมีชื่ออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าเถาขยันเดี๋ยวจะ ให้ลิงก์ที่เข้าไปที่ย่านางแดงที่ได้เคยพูดถึงเอาไว้ซึ่ง ไม่แน่ใจว่าตอนนั้นมีดอกมีฝักไหมนะคะแต่เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมีรูปให้ดูนะคะในตอน ท้ายคลิปว่าลักษณะดอกแล้วก็ฝักของเขาเป็นยังไงตำราโบราณให้ใช้ส่วนของรากค่ะ <laughs> พอดีเรามีรากรากอันนี้ ปลูกหญ้าแดงหญ้านางแดงต้นนี้มาสิบ สิบกว่าปี พอดีย้ายบ้านก็เลยถือโอกาสขุดเอารากเขามาเพื่อที่จะใช้ประโยชน์เพราะเรารู้อยู่แล้วว่า มีคุณมากนะคะนี่ก็ลองดูว่าสิบกว่าปีเนี่ย ได้รากหญ้านางชิ้นขนาดนี้ นะคะตำราบอกไว้ว่ายังไงบ้าง เขาบอกว่า ไปไปคู่กัน เถาของหญ้ายางแดง ลักษณะเขาจะมีจะมีหนวดที่เรียกว่ามือเกาะ เห็นไหมคะ มีมือเกาะ นะคะก็จะเกาะเกี่ยวไปตาม ที่ต่างๆนะคะอ่ะเรามาอ่านดูตำราเก่าของครูบาอาจารย์แต่เก่าแต่ก่อนท่านพูดถึงรากหญ้านางแดงเอาไว้อย่างไรบ้างนะคะรากหญ้านางแดงแก้ยาเบื่อยาสั่งแก้เมาเห็ดเมาหอยแก้พิษเมาทุกชนิดฝนกับน้ำซาวข้าวรับประทาน ถอนพิษไข้ต่างๆ ไข้อีสุอีใส อีดำอีแดง แก้ผิดสำแดง แก้ท้องเดิน อหิวาตกโรค หัดหลบ แก้ปวดท้อง ป่วง จุกเสียดแน่น ฝนกับน้ำสุรารับประทาน แก้ปากเปื่อย ปากเป็นแผล กินข้าวไม่ได้ กระเพาะอาหารเป็นพิษ ลำไส้เป็นแผล ฝนกับน้ำสุราอม ต้มกับน้ำร้อนรับประทาน แก้ไอหอบ ไอหืด ไอวัณโรค ต้มกับน้ำจันแดงจันขาว จันชนจันชมด รับประทานโรคอยู่ไฟไม่ได้ ผอมแห้ง ระดูขาว มูมุตกิด มุตคาต โรคลมปัตถจิต ระดูไม่ปกติ ให้ใจคอหงุดหงิด โรคดังกล่าวนี้ให้เอารากมาดองกับน้ำสุรารับประทานจะหายวิเศษนักแล คนอีสานก็จะใช้รากย่านางนี้ ออกไปต้มกินเพื่อบำรุงน้ำนมนะคะ ทำให้น้ำนมออกดีด้วย หรือจะใช้ใบมันก็ได้นะคะ ได้เคยพูดถึงเอาไว้แล้วใน อีก อีกคลิปหนึ่งนะคะ ก็สรุปได้ว่ากรณีที่เราสงสัยยาพิษ ยาสั่ง ยาเบื่อ หรือสัตว์มีพิษต่างๆ หอย สัตว์มีพิษอะไรบ้าง พวกเห็ด หอย เมาเห็ด เมาหอย แก้พิษเมาทุกชนิด เขาให้ใช้รากย่านาง ฝนกับน้ำซาวข้าว ไม่จำเป็นต้องเอาท่อนใหญ่โตนี้ไปฝนนะคะ เลื่อยหรือหั่นแค่ชิ้นเล็กๆนะคะ ติดตัวติดบ้านเอาไว้ ถ้ายาฝนน่ะถือว่ามันประมันประหยัดมากคือท่อนเล็กๆท่อนเดียวเนี่ยใช้กันได้ชั่วลูกชั่วหลานเลยนะคะ แล้วก็ฝนกับหินลับมีดก็เลือกหินลับมีดที่เนื้อหินมันไม่หลุดออกมาเนาะ หรือว่าหินฝนยาโดยเฉพาะเขาก็จะมีขายกันอยู่ให้เห็นนะคะ ในทางเน็ตทางอินเทอร์เน็ตใน เฟซบุ๊ก ต่างๆ ก็เอามาติดบ้านไว้ กรณีที่เราเกิดความสงสัยว่าจะเป็นเมาที่เกิดจากพิษต่างๆ ในสิ่งที่เราไม่รู้ตามไม่เห็นหรือแม้กระทั่งพวกอาหารเป็นพิษหรืออะไร ก็สามารถเอามาใช้ได้นะคะ เป็นการ รักษาเบื้องต้นดูแลตนเองชั่วคราวก่อนที่อาจจะส่งโรงโรงพยาบาลต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือตัวที่หนึ่ง นะคะ รากหญ้านางแดงใช้แก้พิษ ยาเบื่อยาสั่งยาพิษต่างๆ อ่า ตัวที่สองเขาพูดถึงอะไรบ้างที่เอามาใช้แก้ เรื่องพวกนี้ได้นะคะ เขาบอกว่าใช้รางจืด รางจืดในที่นี้ก็หมายถึงรางจืด เถานะคะ รางจืดเถาดอกม่วง เขาบอกว่าให้ใช้ใบรางจืดประมาณ สิบสอง ใบตำผสมกับน้ำซาวข้าวให้ได้ประมาณ หก ช้อนโต๊ะ หรือจะใช้รากรางจืดก็ได้ฝนกับน้ำซาวข้าวให้ดื่ม จะทำให้ผู้ถูกยาสั่งปลอดภัยภายหนึ่งชั่วโมง ภายในหนึ่งชั่วโมง คือจริงๆพิษของว่าน พิษของสัตว์มีพิษต่างๆ รางจืดเขาก็แก้ได้อยู่แล้ว จะเป็นพิษคางคก พิษ อืม พิษคางคก พิษปลาปลากระเป้า พิษหอยเม่นอะไรพวกนี้ค่ะ ก็มีประวัติการใช้อยู่มากมายที่รางจืดน่ะเขาก็เขาก็ใช้แก้พิษเหล่านี้ได้อยู่แล้ว ตัวที่สาม อีกตัวหนึ่งที่พูดถึงว่าสามารถเอามาแก้พิษ ยาสั่งยาพิษยาเบื่อได้นะคะ ก็คือต้นไม้ที่เรียกว่าพญาป้องทองนะคะพญาป้องทองนี้รู้สึกร้านก็จะเคยอัดคลิปแล้วนะคะพญาป้องทองเป็นไม้ที่ขึ้นอยู่ในป่าเฉพาะป่าดงดิบนะคะมีมากทางจันทบุรีโคราชเองก็มีมีภูมิปัญญาของผู้เฒ่าผู้แก่ที่ได้ใช้พืชตัวนี้พญาป้องทองหรือชองละอานี้ไม่ไม่ใช่ว่านนะคะแต่เป็นก็ต้องเรียกว่าเป็นไม้มงคลแหละเพราะป้องกันแล้วก็ใช้รักษาสิ่งไม่ดีนะคะเขาเป็นไม้เถาขนาดกลางจริงๆแล้วป้องทองเนี่ยถ้าอยู่ในป่าค่ะเขาก็ใหญ่ใหญ่ได้หลายขนาดเลยอันนี้คือขนาดเล็กเหมาะมือนะคะสำหรับใครที่จะเอาไปใช้เป็นไม้เท้าที่ไม่อยากได้อันใหญ่ๆหนักๆแล้วก็อันนี้ขนาดใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ของที่ร้านนี้จะมีใหญ่จนถึงประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางเกือบสี่นิ้วเลยนะคะที่สามารถพบอยู่ที่ป่าทางแถบบ้านเราหรือคือแถบโคราชนะคะเขาก็จะมีลักษณะเป็นปล้องปล้องนะคะคือพญาป้องทองเนี้ยแนะนำเลยเพราะมันช่วยได้หลายอย่างจากที่เขาเรียบเรียงไว้เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าใช้พญาป้องทองฝนกับน้ำกินแก้ยาพิษยาเบื่อคือให้เอาพญาป้องทองที่เป็นเนื้อไม้ชิ้นไม้เนี่ยค่ะฝนกับน้ำกินแก้ยาพิษยาเบื่อ หรือถ้ากรณีที่ถูกผีเข้าเขาก็เอาปล้องทองแช่น้ำแล้วก็ให้กินให้ให้อาบนะคะ นอกจากนี้นอกจากที่ใช้รักษาแล้วอ่ะก็ยังใช้ป้องกันของไม่ดีต่างๆได้อย่างที่เคยบอกเอาไว้ในคลิปที่แล้วนะคะว่าการป้องกันเนี่ย ก็ให้ใช้ หนึ่งข้อนะคะหนึ่งข้อก็คือ เรียกว่าอะไรหนึ่งป้องสองข้อนะคะข้อนี้กับข้อนี้ เราตัดเอาเนื้อไม้ขนาดเนี้ยพกนะคะอันเล็กก็ได้อันใหญ่ก็ได้พกเนี่ยคือเพื่อป้องกันแล้วก็ เวลาที่เจอพิษเภทภัยต่างๆก็แช่น้ำกินเลยหรือว่า จะฝนกินก็ได้นะคะแล้วก็ อยู่บ้านก็ปลูก ต้นมันเอาไว้เพื่อป้องกันสิ่งไม่ดีที่จะเข้ามานะคะไม่ให้เข้ามาได้นี่มันเป็นความเชื่อแล้วก็เป็นความเชื่อที่ มีการใช้ที่ตรงกันหลายหลายที่แล้วก็เราเคยมีประจักษ์พยานที่มายืนยัน ในความเชื่อนั้นว่าเขาก็ใช้รักษาแล้วได้ผลจริงๆนะคะบางคนก็เอามาทำเป็นปลัดขิกแขวนเอวไว้เลยเวลาฉุกเฉินก็เอาใช้ได้จะสังเกตว่าปลัดขิกของโบราณน่ะสามารถที่จะเอามาใช้เป็นยาแก้พิษได้ อันนี้นอกจากปลัดขิกพญาป้องทองแล้วเท่าที่ทราบก็จะมีปลัดขิกของไม้เขยตาย แม่ยายชักอกที่ใช้แก้พิษทั้งพิษงูทั้งพิษอาหารอะไรต่างๆนะคะก็เป็นภูมิปัญญาของคนโบราณที่ ถือว่าคลาสสิกอ่ะ คือเป็นกลายเป็นยา ยาฉุกเฉินยาแก้อาการฉุกเฉินที่ติดตัวเอาไว้ได้ตลอดแค่มีท่อนไม้ชิ้นเล็กๆท่อนเดียวอะค่ะก็สามารถที่จะเอามาแก้ไขอาการฉุกเฉินต่างๆเหล่านี้ได้ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เขาก็ทำเป็นชิ้นพกเล็กๆซึ่งทางร้านก็กำลังจะดิวกับ ช่างไม้จะทำกลึงเป็น รูปประคำเพื่อจะใช้เป็นเครื่องประดับด้วยแล้วก็สามารถที่จะ เอามาใช้ แก้ไขในภาวะฉุกเฉินแล้วก็สามารถใส่เพื่อป้องกันได้ด้วยนะคะก็ ก็ลองดูนะคะ กำลังดิวกันอยู่ก็อาจจะทำเป็นปลัดขิกด้วย ดูว่า พร้อมที่ทำเมื่อไหร่เดี๋ยวเราก็จะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะนี่ก็คือสามสมุนไพรที่มีการพูดถึงมีภูมิปัญญาทั้งในแง่ของการบันทึกและการบอกเล่าต่อ ที่ใช้แก้ยาสั่ง ยาพิษต่างๆนะคะ ก็ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งก็คือมีรากหญ้านางแดง มีใบและรากของรางจืด แล้วก็เนื้อไม้ของพญาปล้องทอง สามตัวนี้นะคะ ที่เขาเอาใช้แก้พิษ ยาพิษต่างๆ แล้วก็ยาสั่งได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นความรู้ที่ อยากจะมาบอกเล่าให้ฟัง คือของในโลกนี้มันจะมีคู่กันเสมอ ในเมื่อมีสิ่งที่ทำให้เกิดพิษ ก็ย่อมมีสิ่งที่จะแก้พิษได้ ส่วนใครที่มีความรู้ภูมิปัญญาหรือสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านี้ ก็เอามาบอกเล่าสู่กันฟังนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้เลย แล้วก็ในส่วนของว่านที่จะใช้ ในการตรวจสอบว่าอาหารหรือเครื่องดื่มที่เราจะกินน่ะมันมีพิษหรือไม่ เราก็จะมานำเสนอในคลิปต่อไป เพราะนั้นถ้าไม่อยากพลาด ก็ขอให้กดติดตามกด subscribe ไว้นะคะ กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ติดตามรับชมได้ก่อนใคร แล้วก็ เป็นกำลังใจให้เราช่วยกดไลค์ให้ด้วย เพื่อจะได้ เป็นกำลังใจในการที่เราจะศึกษาค้นคว้าภูมิปัญญาตำรับตำราเก่าๆ เอามาบอกเล่าสู่กันฟังนะคะ ในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ วันนี้วรากรสมุนไพรก็ขอจบเรื่องราวเกี่ยวกับยาสั่ง และสมุนไพรที่ใช้แก้อาการของการโดนยาสั่งแต่เพียงเท่านี้นะคะ เอ่ออยากจะฝากไว้ว่าภูมิปัญญา ภูมิปัญญาของไทย สมุนไพรไทย ครูบาอาจารย์ของไทย เป็นทรัพยากรอันทรงคุณค่าที่สมควรที่เราจะส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นไป ในสถานการณ์โควิด หรือสถานการณ์วิกฤตอื่นที่อาจจะเกิดขึ้นกับโลกใบนี้ในอนาคตข้างหน้า การที่เรามีปัจจัยสี่ที่จะดูแลสุขภาพของตัวเอง มีปัจจัยสี่อาหาร เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรค ซึ่งล้วนเกิดจากพืชและเกิดจากธรรมชาติ เป็นความยั่งยืนที่แท้จริงในการที่จะอยู่รอดในทุกวิกฤต ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้หรือวันข้างหน้า อย่าทิ้งนะคะ ส่งต่อสิ่งเหล่านี้ให้กับลูกหลานของเราได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่พึ่งพาตัวเองและอยู่รอดปลอดภัย ตลอดไปจนถึงรุ่นหลานเหลนหลนของเรา เพราะว่า ทุกอย่างมันไม่ได้จบลงแค่รุ่นเรานะคะ อย่าใช้ทุกสิ่งทุกอย่างให้จบลงไปในแค่รุ่นเรา ส่งต่อสิ่งเหล่านี้ สิ่งเหล่าดีเหล่านี้ให้ลูกหลานเราได้ใช้ได้ภาคภูมิใจในความเป็นไทย เหมือนเช่นกับที่คนรุ่นเราได้ภาคภูมิใจในความเป็นไทย วรากรสมุนไพรขอบคุณมากค่ะ